สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กาดสวนแก้วครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศคาราโอเกะของเราเลยครับ ตามมากันเลย สวัสดีครับ เราอยู่ที่คาราโอเกะซิงอาลองแล้วครับ เมื่อ 7 ปีที่แล้วนะครับ ก็มารอบหนึ่งนะครับ 7 ปีที่แล้วเนี่ยป้ายจะอยู่แถวเสาตัวนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วครับ ครับ เดินมาได้เลยครับ ก็จะเป็นคาราโอเกะที่เป็นแบบธีมต่างๆนะครับ อยากได้ธีมแบบไหนก็สามารถเลือกได้ครับ 7 ปีที่แล้วผมเลือกเป็น erotic อันนี้ครับ ลองดู นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะเลือกเป็นญี่ปุ่นนั่นเองครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะครับ มาตามมาครับ เราว่าจะไปร้องคาราโอเกะครับจำ meeting 3ได้ไหมครับ meeting 3เราก็ได้ไปร้องคาราโอเกะกันที่สยามพารากอนห้องแบบเขาเรียกบูโอนะครับ